เอาละฮะ สวัสดีครับ มาอยู่กับผม ช่องที่อลังการที่สุดนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวผลสั่นสะเทือนนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ จะได้ไปถึง 100 ซับไหมนะ ไม่รู้นะครับ เอาละ ไปกันเลย เอาละฮะ มาดู skill แรกของผลสั่นสะเทือนกันนะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ว่าผมจะได้ใช้ไหม เพราะผมไม่เคยใช้ผลนี้เลยครับ มา skill แรก skill Q ครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง skill ไป ตูม อู้ skill ผลสั่นเป็นอย่างนี้เหรอครับ อะไรกัน เดี๋ยวลองใหม่ครับ มา เอาเสียงดีๆแล้ว เอาเสียงดีๆแล้ว มาครับ มา skill แรกของผลสั่นนะ ตูม อู้ มันคือ skill อะไรอะ ขอใหม่นะ ขอใหม่นะครับ ตูม อ๋อ มันคือการปล่อยแบบสั่นสะเทือนพุ่มออกไปนะครับ นะ ปล่อยแรงคลื่นกระแทกนะครับผม มา skill E ครับ ตูม อ๋อ มันคือการแบบทุบนะครับ กระโดดทุบพื้นนะครับ น่าจะใช่แหละ เดี๋ยวขอเปิดเสียงแป๊บนึง ไม่เปิดดีกว่า ไม่เปิดดีกว่า มา skill 3นะครับ skill R นะครับผม มา ตูม อะไรครับ โอ้ มันคือการเรียกสึนามิมานะครับ น่าจะดีอยู่แล้วมั้งนะ ผมเห็นแบบแรงมากเลยอะ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าฟาร์มแบบระดับไหนนะครับ คือ GM อะ แอดมินอะ เขาแบบตั้งไว้อะ ยังไงดี คือแบบตั้งคลาสไว้อะครับ ตั้งคลาสว่าผลไหนฟาร์มดีที่สุดครับ คลาสไว้อะ ไอ้นี่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะอยู่คลาสไหน คลาส S หรือคลาส A นะครับ ผมก็เลยเอามารีวิวนะครับ มา เพราะเห็นไม่มีใครรีวิวอะ <laughs> มาแล้วครับ skill F นะครับ ตูม อะไรอ่ะ อ๋อ มันคือการระเบิดของผลสั่นนะครับ คุระคุระนะ แค่นี้มันยังไม่พอครับ มา เราจะไปไหนกันอีกครับท่านผู้ชม โอเค รู้ละจะไปไหนอีก เราจะลองเอาแบบไปตีบอสหนวดขาวดีไหมนะ หรือว่าเราจะเอาไปทำอะไรดี อ๋อท่านผู้ชม เราลองเอาไปเกรียนคนดีไหม ลองดีกว่า เดี๋ยวผมจะเอาไปเกรียนคนนะครับ เผื่อแบบ เกรียนได้ ไปเกรียนได้ มา ไปเรือไหนดี ลำนี้ ไม่เข้าใจนะครับ ซื้อไม่ได้เป็นเพราะอะไร เงินหมดหรือว่าแบบ อ๋อ นี่ซื้อ อันนี้ราคา 10,000 เหรอ โอ้ยโอ้ ตกน้ำตกน้ำโอ้โอ้จะตายไหมตกน้ำตายไหม มาครับ เราจะไปที่ไหนดีต่อไปเราจะลองไปเกาะแรกกันนะครับ ลองไหมลองไปเกาะแรกนะครับ ไปกันเลย เอาละฮะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มาถึงเกาะแรกแล้วนะครับ มาดูกันว่ามีใครอยู่หรือเปล่า โอ้มีคนอยู่นะครับผม เขาน่าจะเทพๆกันทั้งนั้น เทพอะไร ว้าว เทพจริงๆเลยคนนี้ มาดูคนนี้กันครับ ค่าหัวแบบ เยอะนะเยอะนะ ยิ่งเยอะกว่าผมอีก โอ้โห มาครับ ผมบอกว่าจะมาเกรียนคนนะ ลองหาก่อนเผื่อมี นะ ผมลองหาแบบพวกแบบมือใหม่พวกเนี้ย พวกมือใหม่พวกเนี้ย ผมจะไปลาดแบบลาดคิวเขาอะ ไม่ให้เขาคิวเลยอะ ตูม นี่ผมบอกแล้วลาดมอนครับ <laughs> ไม่ได้แดกหรอก ไม่ได้แดกมอนหรอก นั่นมันคือบอสดีกว่า มึงไม่ได้แดกบอสหรอกเพื่อน กูฆ่าไปแล้ว ตูม นี่ เป็นไง เป็นไง อึ้งเลยดิ สนใจเอาสักผลไหมจ๊ะ เอาไหมผลไฟผลฟีนิกซ์เอาไหม สักผลไหม หรือยังไง ลาดเลย ตูม วันเนี้ยคุณไม่ได้ฟาร์มอะแค่นั้นแหละ คุณไม่ได้ฟาร์มนะ โอเคพอครับ ไปคนอื่นเถอะ เดี๋ยวแม่งไม่ได้ฟาร์มไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนด่า ใครอะ อ้าวบาลาสผมเหรอ ตายนะ ตายไหม ไม่ตายด้วยโอ้ยไม่ตายด้วย ไม่ตายด้วยเอ้า ผมก็นึกว่าไม่ใช่ผู้เล่นใหม่ เอ้าอะไรเนี่ย
เคมาใหม่ครับ
เมื่อกี้แม่งให้อัปเดตอะไรไม่รู้ เร็วดิโอเคครับ ได้ โอ้ย มา บัก อ้าว ชิบหายแล้ว โอ้ มาครับ มาใหม่ โอ้ย เมื่อกี้ อะไรไม่รู้ครับ คือตอนถ่ายคลิปผมจะแบบมีปัญหาอะไรไม่รู้มากมาย นะ ถึงไม่ใช่ตอนถ่ายคลิปแบบ ตอนไม่ใช่ตอนถ่ายคลิปผมก็แบบ มีปัญหาอยู่แล้วนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมา เอาใหม่ครับ อยากลองจริงๆว่าแบบสามารถตีได้ไหม ถ้าไม่ตายก็ผู้เล่นใหม่ นี่ลาดมอนหมดเลย วันนี้พวกหนูๆไม่ต้องเล่นนะ พวกหนูๆไม่ต้องฟาร์มแค่นั้นแหละ ไม่ต้องฟาร์ม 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 <laughs> ไม่ต้องฟาร์ม <laughs> เอาแล้ว ไม่ต้องฟาร์มครับ
ตาย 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 ตาย
เออ ย้ายเซิร์ฟมี อดี ไม่ต้องฟาร์มวันเนี้ย คุณไม่ต้องฟาร์ม ไม่ต้องห่วงครับ ไม่ต้องฟาร์ม ไม่ได้ฟาร์มอยู่แล้ว <laughs> โอเค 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 ขอโทษ ขอโทษครับ <laughs> เขาไปเกรียนเราแบบ เราไปเกรียนเขาแบบ ผมเข้าใจนะ อันนี้เข้าใจ จากประสบการณ์ที่เล่น Blox Fruits มาแล้วเป็นอย่างนั้น นะ เข้าใจ ผมมาเกรียนนะทำให้ไง ทำไงได้ ผมคิดอะไรไม่ออกอ่ะ แล้วก็ต้องมาลีวีลผลนะครับผม มา ไม่ต้องฟาร์ม นี่ ไม่ต้องฟาร์ม ทั้ง เกาะเนี้ย ไม่ต้องฟาร์ม ไม่มีใครได้ฟาร์มอยู่แล้ว คุณไม่ได้ฟาร์มอยู่แล้วอ่ะ คุณไม่ต้องพูด โป้ง นะครับผม มา ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมลองไปรังแกคนอื่นดีกว่า นอกจากเกาะนี้นะ หรือจะเอาเกาะนี้ดี คิดละ เอาได้ละ มา ผมจะไปแบบไปเกาะอื่นนะ เดี๋ยวลองดูเผื่อมีคน เดี๋ยวลองไปล่าค่าหัวดู นะท่านผู้ชม เอาละฮะท่านผู้ชม ตอนนี้ ผมเห็นคนนะครับ เขากำลังเข้านะครับ ผมจะมาล่าค่าหัวเข้ากัน นะ ท่านผู้ชมแล้วกูจะพูดเบาทำไม มาแล้วเอ้า เขาหายไปไหนอะ เอ้า เฮ้ยคนแน่ๆคนแน่ๆเดี๋ยว skill R ก่อนครับอ๋อนี่เปิดไปก่อน ยังไงดี ตูม เอ้าไม่มีคนเหรอ มีไหมเดี๋ยวลองก่อน แป๊บนึงครับ มีไหม ไม่มี โอ้สุดยอด ยอดเยี่ยม ไม่มี เฮ้ย เกาะนี้ก็ไม่มีแล้วครับท่านผู้ชม ไม่มีคนนะฆ่าเลย เดี๋ยวผมฟาร์มให้ดูนะครับ ฟาร์มเกาะนี้ให้ดูก่อนรอบเดียว นะ ผมจะฟาร์มเกาะนี้ให้ดูก่อนนะครับผมท่านผู้ชม เฮ้ยมีคนวะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วหนึ่ง เอายังไง เอายังไงกับชีวิตมา เจอหนึ่งดอกไปหน่อย ตูม ตูม เอ้า แตกไหม แตกไหมอะ เขาแตกไหมอะ เขาอยู่ไหนอะ เอ้า เขาตายหรือยังอะ เมื่อกี้อยู่ดีหายไปกลางอากาศเลยอะ อะไรอะ เอ้างงเลยนี่ ท่านผู้ชมงงเลยนี่ งงเหมือนกับผมใช่ไหม งงเลย มาตูม อีกรอบหนึ่งก่อนปิดคลิปมา นะเดี๋ยวไปปิดคลิปนะท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับคลิปนี้ คือคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ รอบสุดท้าย ปิด ตูม เขาไม่แตกอะเป็นอะไรฮะ โอเค ไปแล้วครับ บาย
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes.